สวัสดีครับผมมาอยู่กับ JM adi ครับผมวันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของ gameplay ลูกแสงครับผมคิซารุบอนซาริโดนะฮะเออก็ยังเป็นตัวที่ติด meta เล่นได้ทุก meta อยู่นะช่วงนี้นะฮะนิกะน้อยลงลูกแสงก็จะกลับมานะครับผม นี่ครับผมวันนี้มาอวดเหรียญนะครับผมได้เหรียญมาครบสักทีนะฮะ เออเหรียญแจกฟรีแบบมาได้ถูกจังหวะเวลามากเลยนะฮะแล้วออฟที่ใส่ก็เป็นออฟโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บวกอีกสามร้อยแล้วก็ เอช พี นะครับผมพลังชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผม นะบอกเลยว่าแรงขี้แตกนะครับสำหรับคิซารุตัวนี้นะฮะ เออก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ไอ ดี นี้นานๆมาเล่นทีนะครับผมจริงๆก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้ อ่าคลิปนี้จะมีการแจก ไอ ดี ด้วยนะครับผมเป็น ไอ ดี มาจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งท่านเขาส่งมาให้นะครับผมมีเพชรติดมาประมาณพันเพชรนะฮะส่วนตัวละครข้างในรุ่นเอานะครับผมจำไม่ได้แล้วฮะเดี๋ยวเรามาแจกกันนะครับผมนะ ก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้อยู่นะครับผมตั้งแต่อ่า อะไรนะเซตเทิลกลับมานะก็จะมีหลายตัวที่มันกลับมาและลุงแสงก็กลับมาได้เหมือนกัน นะครับผมเขาว่าลูจิฆ่าเซตเทิลได้นะฮะลุงแสงก็ฆ่าลูจิได้เหมือนกันนะครับผมนะเออเดี๋ยวเราจะมาเล่น คิซารุนะครับผมโชว์ไปให้ดูว่าการเล่นออดเล่นยังไงนะครับผมก็ sup ผมใช้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะเป็น sup แดงนะมันยังไม่เต็มนะครับผมนะเออ ไคโดนี่ติดมาเฉยๆนะฮะเอา หาทำภารกิจอีเวนต์เฉยๆนะครับผมนะเออถ้าใครที่อยากได้คิซารุนะผมก็ สนใจดีดองเพชรไว้รอเปิดคิซารุก็ไปที่ร้านวันฟิชช็อปได้เลยนะฮะมีทั้ง Android และ iOS นะครับผมตอนนี้ก็โปรโมชั่นใกล้จะหมดแล้วนะเติมสองร้อยเครดิตอีก หกสิบบาทผมไปดูกันได้นะครับผมเล่นผมเล่นอยู่ใน rank S บวกนะฮะเอออย่าลืมนะฮะวันฟิชช็อปผมไป ไปเล่นกันเลย
お願い。あなたもそうして。
มาครับผมเกมแรกมาอยู่กับด่านแชนโดเรียนะครับผมอ่า ฝั่งนั้นมีแซทเทิลด้วยนะครับแต่ฝั่งนั้นไม่มีสายวิ่งเลยนะครับผมเราก็สู้ไหวสู้ไหวนะฮะเออมาดูสไตล์การเล่นคิสรูแบบ อ่อนๆแบบขี้หลอยกันนะฮะเออเปิดด้วย skill หนึ่งไปก่อนนะผมผมชอบใช้ skill หนึ่งก่อนก็คือแบบถ้าตัวละครตัวไหนมาแรกๆเขาจะชอบอยู่ในโถงกันนะเราก็ตัดเลือดเข้าไปก่อนนะเฮ้ยโรเจอร์โรเจอร์เสียใจเพื่อนไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกเว้ยเออ มาฮะ การเป็นอมตะจาก skill ก็ยังเป็นผลดีต่อเราเสมอนะครับสร้อยลูกปัดยาสาขานี้โอ้โหนึกว่าจะไม่ตายซะแล้วนะโรเจอร์ อ่าเก็บไปแล้วสองฮะ กราฟเราก็ไม่กลัวนะฮะแซทเทิลเดี๋ยวเราไปลองดูอีกทีนึงเราจะตบแซทเทิลได้ไหมนะผมยังไม่เคยอ่าเล่นคิสรุกับแซทเทิลเลยนะโอ้โหดอทมินไปอีกหนึ่งทีนะ สร้อยลูกปัดยาสาขานี้ไม่โดนใครเลยอะไรวะเนี่ย มั่วแล้วเพื่อนยังไม่โดนอีกถอยฮะถอยก่อนถอยก่อนอ้าวดอทมิน ดอทติดอะไรก็ไม่รู้ดอทม่วงๆก็ได้นะ นะครับผมคลิปนี้ก็ เล่นก่อนอัดเสียงที่หลังเหมือนเดิมนะครับผมนะมันอาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะบางทีผมเล่นไปผมก็ลืมแล้วผมกดอะไรไปบ้างนะฮะ <laughs> เออซอยลูกปัดยาสาขานี้นะฮะ เออมาโคบี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอลูกถีบแสง ความเร็วคือพลังเพื่อนโดนไปสองหมื่นนะครับผมโคบี้นะ เก็บซะก่อนเดี๋ยวมันจะมาเก็บสายวิ่งเราเอ้ยเราไม่มีสายวิ่งนี่หว่า คูซันสองตัวนะครับผมสตุชชี่อีกหนึ่งตัวนะฮะ เออ คูซันเอาคูซันเออถูกแล้วนะ ดอทสมินโอ้ดอทติดทุกทีเลยดอทมั่วซั่วก็ได้นะ <laughs> โคตรดีนะดอทอีกทีครับไม่โดนละตามมาครับสร้อยลูกปัดยาซาคานี้ครับตีธรรมดาโอ้ดอทได้เฉย อ้าวพลาดละปู่ปู่ต้องต่อยธรรมดาก่อนเรียบร้อยครับผมฟันทีดอกละหมื่น โคตรแรงเลยนะโอ้โหลูกถีบตายไปอีกหนึ่งครับผม โอ้โหดอทเซมิน เป็นไงล่ะมามาฉันรู้นะว่านายจอบฉันอยู่ ดอทเซมินอีกทีฮะ ตามด้วยสร้อยลูกปัดยาซาคานี้ครับผมใครตายไม่รู้โคบี้อีกแล้วนะฮะโคบี้บอกเกี่ยวอะไรวะ อยู่คนละธงแล้วดอทเซมินอ่าติดเฉย มาแซเทิลแซเทิลเลือดหมดแล้วแซเทิลเลือดหมดแล้วเรียบร้อยครับผมเจอลูกถีบความเร่งคือพลังไปนะฮะ ดึงธงฮะโอ้โหดงเยอะขนาดเอเกตเยอะขนาดนี้ ไม่เอาดีกว่า ไปกันธงดีกว่าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะไม่เอาแล้วนะ ไปกันธงดีกว่าครับผม ดึงไปก็เผลอๆอาจจะแพ้ด้วยซ้ำนะครับ อ่ะกราฟมาครับผมตรงนี้มีใครบ้างมีกราฟตัวเดียว โอเคจะจบเกมแล้วฉันน่าจะชนะแน่นอนนะ กราฟเหรอดอทมิน ตีธรรมดาอือหือโดน โดนบาจาลังครับผมสร้อยลูกปัดยาซาคานี้ละกราฟเรียบร้อยครับผมใครอีก ใครมาคูซันตีธรรมดานี่ตีธรรมดาโหดอกละเก้าพันโคตรแรงบอกเลยนะผมดอทมิน จบไปสำหรับเกมแรกครับผมโอ้โหแรงขี้แตะขี้แตนนะฮะ <laughs> แต้ม เก้าพัน นะเก็บ เอ็ม วี พี ไปหนึ่งตาครับผม อย่าไปซีเรียสนะฮะผมเล่นอยู่แรง S บวกนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเจอแรง S ลบ <laughs> อ่า มาอยู่เกมที่สองครับผมอยู่ในด่าน วาโนคุนิ ยามกลางคืน วาโนคุนิตอนกลางคืนเออโอ้อะไรวะเนี่ย อ่าครับผมฝั่งนู้นมีนิจินะครับผมต้องระวังติดสายฟ้าจากนิจิด้วยนะฮะ แต่เราก็สามารถใช้ skill ตอนเขาดึงธงได้ตัดเลือดไปก่อนนะผมโอ้โหน้องงูเลือดเหลือครึ่งเดียวนะฮะ นิจิเหรอดอทเซมินดอทเป็นคนเดียวเหรอน้องตีธรรมดาไปไหนอืมเอาน้องงูก่อนแล้วกันเอาน้องงูก่อนแล้วกันดอทได้อีกสร้อยลูกปัดยาซาคานี้ครับผม โดนใครบ้างไม่รู้ครับผมตอนนี้เล็งแค่น้องงูอย่างเดียว ตีธรรมดาโอ้โหเนี่ยมันติดสถานะได้นะ เออ นิจิเหรอไปไหนเพื่อน เออโดนส่งปิงไปก่อนหนึ่งทีนะฮะถอยก่อนเราไปดึงธงก่อนนะฮะ ปล่อยให้นิกะเข้าสู้ไป เดี๋ยวรอรอรอเอสเน็กเรียบร้อยครับผม เออมัวแต่โฟกัสกับนิกะนะลืมเลยลืมไปเลยว่ามีลุงแสง ตรงบ้านโดนให้ตัวลุงแซทเทิลจัดการแล้วกันนะครับผม ฟรีเอ็กเฮดแซทเทิลจัดการได้สบายอยู่แล้วนะฮะ โอ้ skill ไม่มีนะ skill ไม่มีฮะ เออเรารอเขาจุ้มๆกันอยู่นะ เราเรารอเจาะเขาจุ้มๆกันแล้วก็สาดด้วยสร้อยลูกปัดอีกทีหนึ่งกราฟเลยโอ้ยโดนกราฟต่อยเหรอ ไม่ได้นะไม่ได้นะ มาลงมากับสร้อยลูกปัดยาซาคานิบิ๊กมัมแตกไปก่อน เอ้ยคุซันดอดได้เฉยดอดได้เรียบร้อยครับผมตีธรรมดาก็ได้นะ ติดบูทบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะฮะ ฮะอยู่ในธงกันใช่ไหม ก็สาดสร้อยลูกปัดยาซาคานิโอ้โหเกือบตาย ไอโดเกือบตายนิจิก็หายครับผมอีกนิดเดียวนะเลือด มาดีมาดีมาดี แน่จริงก็มาแน่จริงก็มาเฮ้ยโดนได้ไงวะยังถีบแล้วผากเฉย ลงมาลงมาก็ไม่เหลือสิครับผม แล้วใครมาล่ะนั่นอืมลูกถีบแสงฮะ สาดลูกปัดอีกทีครับผมตายนะ <laughs> มันจริงๆครับบอกเลยนะเกมนี้ครับ เออมันจริงๆนะเล่น เล่นอยู่ในแรง เอส บวก <laughs> โคตรมันนะ เอ เอส สู้เขาไม่ได้นะ <laughs> มาครับ อ่าอีกหนึ่งนาทีครับผมใครดึงธงบ้านปล่อยให้เซเทิลจัดการแล้วกัน แล้วธงนั้นล่ะค่ะเป็นใคร อ่าน้องงูอีกแล้วครับผม ขอถีบทีน้องโดนไปแปดพันดอทเทมินตายเลยครับผมโอ้โหดอทคมๆนะฮะ ใครมาปูกราฟเหรอ รอ skill ก่อนนะปู่ รอ skill แป๊บมาสิปูเข้าธงหน่อยเข้าธงหน่อย ติดน้ำแข็งเราเข้าธงไม่ได้ สร้อยลูกปัดยาซาคานี้เรียบร้อยครับผมกราฟกลับบ้านเกิดไปเลยถีบอีกทีครับผมคูซันดอทมินติดด้วยนะครับผมโอ้โคตรเก่ง ดอทโคตรฟุกเลยนะฮะ ดอทมินอีกทีตีธรรมดาเอาก็ได้โอ้โห โคตรแรงเลย ใครมา ตรงนี้เป็นใครสร้อยลูกปัดยาซาคานี้ นี่จีเหรอดอทมินอ่ามา อืมเกือบตายนะระฆังช่วยชีวิตนะผมไม่งั้นลงไปคุยกับลากมะม่วงแน่นะฮะจบไปเกมที่สอง เอ็ม วี พี อีกแล้วนะครับผมโห บอกเลยว่าโคตรจะแรงนะฮะสะใจสุดๆมา มากันอีกสักเกมนะครับผม ดูกันแบบยาวๆสนุกสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะอย่าลืมนะ ไอ ดี แจกเป็น ไอ ดี Android นะครับผม
ไอ ดี มาจากท่านอิมนะฮะเขาฝากบอกมานะฮะ
อ่าใครได้ไปก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าได้แล้วนะครับผมเออคนที่แจกมาเขาก็จะได้รู้สึกดีนะว่าอ่าผมเอามาแจกแล้วมีคนได้จริงๆนะ มาด่านนี้ก็อยู่กับแชนโดเรียอีกแล้ว สาดลูกกระสุนไปก่อนครับผมโอ้โหไฮโดเกือบตาย โอ้กดสติกเกอร์เลยทันที โอ้ย อุตะเราจะไปหาน้องอุตะกัน ลูกถีบแสงครับผมโอ้โหเลือดหายไปครึ่งนะ น้องอุตะ จิ้มไปทีเรียบร้อยครับผมโอ้โห อะไรคนยักษ์อะไรไม่ดูลงดูเลือดกันเลยสร้อยลูกปัด เรียบร้อยครับผมคนยักษ์ตูเย่เรียบร้อยดอทสมิน ตีธรรมดาครับผม เนี่ยเขาเรียกว่าดาบฟันมังกรนะฮะ ซันจิมา ต้องระวังนะ skill หนึ่งมันเพิ่ม cooldown skill เรานะ สาดสร้อยลูกปัดไปก่อนนะผมโอ้โหวิ่งมาทำไมครับผมน้องโคอาล่านะ ไปไหนละโคอาล่าหายเฮ้ยโซโลมาโซโลมา โซโลมาครับผมดอทก่อนนี่กันนี่กันเฮ้ยโซโลอืมโซโลมาแรงจังวะ ถอยก่อนโทรศัพท์ก็กระตุกพอดีเดินดีเดิน <laughs> โอ้ตายเลยนะฮะโอ้หลุดเลย เอ็ม วี พี ไม่ได้เลยโซโลบุตสามนี่ว่ะ อืมไปฮะเกิดใหม่ครับ มาครับผมเจอแสงแรกแห่งรุ่งอรุณมาแล้วครับสาดสร้อยลูกปัดไปก่อนโอ้ใครโดนกับตายอีกแล้ว ใครอยู่ในธงบอกเลยผมสาดหมดนะฮะ เออผม ถีบไปทีครับผมโอ้โหโทรศัพท์กระตุกแล้วนะฮะใครที่อยากดูเกมลื่นๆนะฮะ รีบกด sub ให้ถึง หนึ่งพัน sub นะผมจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ เออมามาดีน้องดอทเซมินแล้วเราติดด้วยนะฮะโทรศัพท์มันค้างนะดอทมั่วๆก็ติดตายไปกับน้องโคอาล่านะ มีใครมาโอ้เราจะชนะแล้วเนี่ยห้าศูนย์แล้วนะ เออ เออนะฮะเมียบอกว่าถึงพัน sub จะให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะทุกคนรีบๆกด sub ให้ผมด้วยนะฮะปีใหม่นี้ขอให้ถึง หนึ่งพัน sub สาธุนะ เราจะได้ดู gameplay ที่มันลื่นๆกว่านี้นะฮะ เพราะว่ามาอัดเสียงเซตทีหลังมันอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เอาตายอีกแล้วไอ้คนยักษ์ โกรธผมแน่เลย นี่กะไปไหนแล้วดอทสมินเดี๋ยวดอทติดด้วย <laughs> โอ้อา จิ้มไปทีสาดสร้อยลูกปัดยาซาคานี้โอ้โห อืมชนะไปครับผม สำหรับเกมที่สามนะฮะ เออ เกือบแพ้ไหมล่ะ <laughs> อืมไม่ได้ เอ็ม วี พี ฮะถ้าเราไม่ตุยตอนนั้นเราได้ เอ็ม วี พี ไปแล้วนะครับผม มามาอยู่กับเกมสุดท้ายครับผมส่งท้ายกับ ในด่านของชาบอนดี้ยามเย็นนะไม่ใช่ดิ ชาบอนดี้เฉยๆนะไม่ใช่ยามเย็น ยามเย็นต้องเป็นสีส้มๆนะฮะ อันนี้ยามเหงานะ <laughs> มา เดี๋ยวเรารอรอจังหวะเปิดด้วยสร้อยลูกปัดนะฮะ อาจจะเป็นโรคจิตสักนิดนึงนะเห็นยืนอยู่ในธงไม่ได้ผมสาดใส่อย่างเดียวนะ ผมอาจจะไม่ได้รอบางคนก็อาจจะรอแบบเวลาเลือดลดเราใช้ให้มันเด้งเลือดนะนั่นก็ดีนะสาดลูกปัดไปครับผมกราฟโดนไหมโอ้กราฟดอดได้เฉย มาโรเจอร์มา โรเจอร์โอ้ยอะไรว่าโรเจอร์ warp ถีบไปที่ครับผมตีธรรมดาตีธรรมดา แล้วก็ดอทมินไม่ใช่จิ้มไปที่เอา มัวซั่วเราเว้ยเนี่ยมันบั๊กนะฮะทุกคน ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเวลาอัดคลิปแล้วโทรศัพท์มันค้างมันก็จะชอบมีบั๊กแบบนี้มันทำให้เราเล่นยากนะฮะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถ โอ้โหแซทเทิร์นหนึ่งธง นะครับ รอรอจังหวะก่อนนะฮะแซทเทิร์นลุกขึ้นมาขอสาดไปทีครับผมแซทเทิร์นโอเคแซทเทิร์นเป็นชีวิตสุดท้ายแล้วนะฮะ แซทเทิร์นมันเป็นชีวิตสุดท้ายอย่าให้ไม่เติมเกรดสิเพื่อน อิงเรียบร้อยครับผมเกือบนะถ้ามาเติมเติมเกรดเต็มมันจะได้เพิ่มอีกหนึ่งชีวิตเราต้อง เก็บมันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมัวละมัวละ โอ้โหดอได้ ดอได้เหรอดอได้อีกเหรออ่ะดอเป็นคนเดียวหรือไงเรียบร้อยครับผมยาซบนะ กลับไปเลี้ยงลูกเลยยาซบ ลูฟี่มา ลูฟี่ลงมาลงมาดิ มันไปแล้วนะมันโดดไปแล้วนะครับ กราฟมาแทนดอทมิน อ่ะปูปูเคยเล่นไหมปูเคยเล่นไหมอย่าใช้ skill ใส่คิซารุเลือดเต็มดอทมิน ก็บอกว่าอย่าใช้ skill ใส่คิซารุเลือดเต็มเออปู่ไม่เคยเล่นหรือไง ครับผมดึงธงไปก่อนโอ้โหธงหายเพียบเลยครับผมธงทีมเรานะ เออเราไม่มีสายวิ่งแต่เรามีสายโล่นะแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ เสียธงรัวๆอะไรนะครับเกมนี้ เล่นมันจริงๆนะผมคิซารุนะใครที่แบบสะใจโดนฆ่าบ่อยๆโดนคิวบ่อยๆเอาหยิบคิซารุมาเล่นนะสะใจจริงนะผมเอาคืนแบบสะสมอ่ะ ดึงธงไปก่อนดอทมินอ่าดอทติดด้วย โคตรจะฟลุกนะฮะดอทอีกทีอ่ะดอทดอทดอทแบบเกรงใจกันนะดอททั้งคู่นะ ไปไหนแล้วโรเจอร์ เสียธงอีกแล้วอะไรวะเนี่ย อะไรล่ะแซทเทิร์นแมงมุมขยุ่มหลังคา เออมาดิ แมงมุมขยุ่มหลังคา ไอ้แมงมุมจะไปไหนไอ้แมงมุม มาดิหันหลังมาทำตาลุกวาว อ่าไม่โดนหรอกเฮ้ย ไปแล้วจ้า แพ้เฉยนะผมสิบวิสุดท้ายแล้วนะโอ้โห นากราฟยังไม่เข็ดบอกแล้วว่าอย่าใช้ skill ใส่คิซารุเลือดเต็มเรียบร้อยครับผมกลับไปเกิดใหม่นะก็จบไปครับผมสำหรับคลิปซารุลุงแสงนะฮะเออถ้าชอบก็กดถูกใจไม่ชอบก็กดถูกใจกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย